เฮ้ยเฮ้ยโย
Hey you Hey
ตอนนี้นะเหลือเจ้าของโทรศัพท์กับ เป้าหมายอยู่ไหนวะ
Hey you
โอ้โอ้ สองคนนะ
ทะเลเอาจริง
ไหนโอ๊ตอยู่ไหนอ่ะอ๋อเอ็ก
โอยูเอ็กนี่ฮะสองคนพอดีกล้องเป๊ะ
หรือเพียง
นี่เป็นไง เฮ้ยวิ่งยาวเลย เกือบ
สโนจะปราบโอ๊ตได้ไหม
เอออย่าโดนอย่าโดน ต่อไปภาคภูมิลงไป
พี่เขาไม่ใช่เหรอ
ก็แล้วแต่ มาแล้วมาแล้วมาโอ้มาแล้วโอ้มา
ไปถาม ไอ้สโนยิงดิ
สโลยิง
ไอ้สโนอยู่ไหนวะ
อยู่ท็อปท็อป ท็อป
ท็อปท็อป
ใครอะไรไม่รู้
เนี่ย เนี่ยสโนอยู่เนี่ยนี่ไงไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอเคดีมาก
โอ๊ตมึงโดน
มึงจะพูดทำไม
ไหนวะโอ๊ตโอ๊ตอยู่นี่ มึงตาย
กำลังเข้มข้น
เฮ้ยโอ๊ตมันโอ๊ตมันไม่รู้ใช่ไหม โอ๊ตแม็ก โอ๊ตมันไม่รู้นะ
ยิงเลยก็ได้นะเนี่ย
ฮะท่านผู้ชม
โอ๊ตระวังซ้าย
ไม่ใช่เว้ย
ระวังซ้าย
ขวาดิ
ไม่ใช่พี่เขาหลอกไงพี่เขาหลอก หลอกโอ๊ตไง เอ้ย
เสมอ
เสมอ อ้าว
ของใคร ยูเดฟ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 
อยู่
บายบายกล้องหน่อยบายกล้องหน่อย
บายบายกล้องหน่อย
มันเลยกูด